สวัสดีทุกท่านครับเสน่ห์โตโยต้านะครับวันนี้พามาดูรถยนต์ TOYOTA,REVO ครับเป็น Smart Cab พีเนอร์สูงนะครับคันนี้แต่งสไตล์ ROGUE ครับเป็นสไตล์ออสเตรเลียนะคันนี้ชุดแต่งทั้งเซตนี้ฟรีทั้งคันนะครับเดี๋ยวผมพามาดูว่าชุดแต่งนี้น่าสนใจแค่ไหนนะครับมาดูที่กระจังด้านหน้าก่อนนะครับ REVO เดิมมีการเปลี่ยนไปทั้งหมดนะครับเป็นชุด ROGUE สไตล์ออสเตรเลียนะครับเจ้าตัวกระจังหน้านะครับจะเป็นสีดำด้านนะครับตัวโลโก้จะเป็นสีเทานะครับเป็นตัวอักษรเรียงนะครับไฟ แอล อี ดี สีดวงนี้ครับติดตลอดเวลานะครับที่เราสตาร์ทรถนะครับผม เจ้าตัวชายด้านล่างนี้จะเป็นสีเดียวตัวรถนะครับ ส่วนเจ้าตัวนี้เป็น สองจุดสี่ Mid Priner นะครับ เกียร์ธรรมดาครับ มีเซ็นเซอร์กะระยะมาให้แล้วรอบคันนะครับ หกตำแหน่งนะครับ เจ้าตัวไฟหน้าเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์เป็นไฟหน้าเดิมนะครับ ไฟตัดหมอกก็เดิมเหมือนกันนะครับ สิ่งที่มีการอัปเกรดมากขึ้นนะฮะ และเพิ่มให้มันรถมันสวยมากขึ้น คิ้วกันกระแทกด้านล่างนะครับ มีการติดตั้งเจ้าตัวคิ้วกันกระแทกสีเทาเข้าไปนะครับ ซึ่งเจ้าตัวแผ่นกันกระแทกนี้นะครับ สามารถที่จะเปลี่ยนเป็นสีเทาหรือว่าสีแดงได้นะครับ โป่งล้อนะครับขนาดใหญ่มากขึ้นนะครับเป็นสีดำด้านนะเป็นสไตล์ ROGUE นะครับตัวนี้ก็ชิ้นงานค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะครับ มาพร้อมเจ้าตัวล้อนะครับเป็นล้อสไตล์ จี อาร์ นะครับซึ่งมีที่เราที่เดียวเท่านั้นนะครับ เป็นล้อพร้อมยางนะครับที่ สองเจ็ดห้าทับหกห้า อาร์ สิบแปด นะครับตัวนี้ก็สวยๆเลยนะครับจัดให้ฟรีทั้งเซ็ตนะครับ เจ้าตัวช่วงล่างด้านหน้านะครับมีการปรับให้นะครับ ใส่เจ้าตัวปีกนกของยงเข้าไปนะครับโช้คอัพ Profender นะฮะแล้วก็มีการยกด้านหน้านะครับสามนิ้วนะครับด้านหลังยกสองนิ้วให้รถมีความสวยสูงใหญ่แล้วก็สปอร์ตมากขึ้นด้วยนะครับ โลโก้ตัวอักษรนะครับสีดำเงาครับรอบตัวรถนะครับทำเป็นสีดำเงาให้รถมีความสวยมากขึ้นนะครับแผงกันสาดข้างติดเรียบร้อยนะครับมีทั้งตัวประตูแล้วก็ cab ด้วยฟิล์มเรียบร้อยครับมือจับสีดำด้านนะครับแบบนี้เลยเดิมๆบันไดด้านข้างไม่ได้มีการเปลี่ยนนะครับตัวนี้ก็เป็นบันไดข้างแบบเดิมนะครับก็สวยอยู่แล้วนะครับ มาดูที่ตัว roll bar ด้านหลังนะครับเป็น roll bar ทรงปืนสวยมากนะครับคันนี้เป็น roll bar เหล็กใช้งานได้จริงนะครับแล้วออกแบบมาสวยมากนะครับ ล้ออลอยด้านหลัง สิบแปด นิ้วพร้อมยางนะครับเป็นยางราด้าซึ่งเป็นยางดอกใหญ่ที่ทำให้รถอ่ะเป็นสไตล์ออฟโรดแล้วก็ดูสวยมากขึ้นด้วยนะครับ มาที่ตรงนี้ฮะจะมีเจ้าตัวสติกเกอร์ ROGUE เข้าไปนะครับติดตั้งเข้าไปก็สวยมากขึ้นด้วยนะครับ ด้านหลังนะครับมีการอัปเกรดแล้วก็แต่งเพิ่มเจ้าตัวอักษรทั้งหมด Hilux REVO รวมถึง Toyota เป็นสีดำเงาทั้งหมดนะครับ รถเป็นสีเทาติดตัวอักษรสีดำเงารถมีความสวยและสปอร์ตมากขึ้นนะครับเจ้าตัวนี้นะครับเป็นกันชนท้ายเหล็กนะครับมาพร้อมกับตัวไฟสปอตไลท์ด้วยนะครับเวลาเข้าเกียร์ถอยก็จะมีไฟสว่างชัดเจนถึงสองดวงนะตรงนี้นะรวมถึงไฟสองป้ายก็มีให้นะครับ ด้านใต้ท้องรถนะครับก็จะมีการอัปเกรดชุดช่วงล่างนะครับด้านหลังให้นะครับซึ่ง ข้างหลังมีการยกให้สูงขึ้นสองนิ้วนะครับมาพร้อมเจ้าตัวโช้คอัพนะครับ Profender กระบอกเหลืองนะครับทำให้รถมีความนุ่มนวลและขับสนุกมากขึ้นด้วยนะครับตัวนี้แต่งครบจากศูนย์บริการโตโยต้าของเราเลยนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับท่านใดที่สนใจรถรุ่นนี้นะครับก็ค่อนข้างสวยแล้วก็มีการอัปเกรดให้สวยมากขึ้นฮะเดี๋ยวผมพาไปดูด้านในนิดนึงนะครับว่าเขาสวยมากแค่ไหนนะครับ ในเรื่องของด้านในนะครับเบาะฝั่งผู้ขับขี่เป็นปรับไฟฟ้าซึ่งเป็นเบาะหนังอยู่แล้วนะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันมีการหุ้มหนังให้อยู่แล้วนี่เป็นงานเดิมของเขานะครับหน้าจอ สิบ นิ้วรองรับ Android Auto Apple CarPlay ตัวนี้จัดเซตมาให้แบบครบเลยจากศูนย์นะฮะ ไม่มีการทำอะไรเพิ่มเติมนะครับ มาพร้อมกับตัวเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะครับมาพร้อมโหมดการขับ Eco Mode ประหยัดน้ำมันแล้วก็ Power Mode ได้เรื่องของอัตราเร่งที่แรงมากขึ้นนะครับ คันนี้เป็นรถที่สวยน่าสนใจมากๆนะครับราคาเริ่มต้นสำหรับตัว Prerunner ยกสูงสามารถแต่งได้ตั้งแต่ตัว Entry เกียร์ธรรมดานะครับ เจ็ดแสนกว่าบาทนะครับแต่คันนี้เป็นตัว mid นะครับอยู่ที่ แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน เซ็ตทั้งหมดที่เราแต่งนี้คือฟรีทั้งคันนะครับ สนใจโปรโมชั่นนี้ติดต่อเซลล์เสน่ห์โตโยต้านะครับที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด เก้า แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ สาม พร้อมดูแลทุกคนแบบประทับใจแน่นอนนะครับฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ